ค่ะเกศสวัสดีค่ะเกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะสวัสดีวันหวยออกนะคะเมื่อนี้นะคะหวยก็ออกแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะเมื่อนี้นะคะเกศกระเสียวแนวทางนะคะล่าสุดนะคะของพี่สุเมธนะคะมาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะคะแนวทางนะคะมีเข่ามีหลุดนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเอาไปพิจารณาเด้อค่ะเมื่อนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะ เกศกสิบ่เว้าหยังหลายนะคะเดี๋ยวสิพากันไปหาสื่อบ่ท่านนะคะเดี๋ยวเอาตัวเลขไปเบิ่งกันไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าแนวทางของพี่สุเมธนะคะให้มาตัวใดนะคะล่าสุดนะคะ ชัดกันบ่เนาะค่ะเดี๋ยวเกียรติให้เบิ่งนะคะนี่ละค่ะแนวทางนะคะของพี่สุเมธนะคะเดี๋ยว ของพี่สุเมธนะคะงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เสียงกสิมีรบกวนจักหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่นเอาดินเขานะคะเนาะนะคะ ทยอยดินเขานะคะสิได้ปลูก เพิ่นสิมาปลูกบ้านใกล้ๆบ้านเกียรตินี่นะคะ วิ่งบนนะคะวิ่งบนล่างให้หกกับเก้านะคะ จับคู่ หกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่ห้าหกนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะแนวทางนะคะของพี่สุเมธนะคะที่เพิ่นให้มานะคะค่ะสำหรับท่านใดชอบค่ะก็ตามนะคะท่านใดขัดกับพานก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เสียงดังจักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะค่ะ เจดก็ได้รีบเอามานะคะมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปไว้เถอะแนมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าแนวทางของพี่สุเมธนะคะ คันเขาเขาบนเขาล่างกันเลยเนาะค่ะแนวทางของพี่สุเมธนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะค่ะ แนวทางมีเขามีหลุดกับยาวากันเด้อค่ะเพราะว่าทางช่องเองนะคะก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ไหมานะคะหกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่ตัวกันตัวรองห้าหกนะคะค่ะ ลมแห้งแห้งนะคะท่านผู้ชมนะคะบ้านเฮ้านะคะ สีซาคนถูกเลขหลายนะคะเมื่อนี้นะคะอันใดก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ลมแห้งตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ซา คนจะถูกเลขนะคะถูกหวยไปพร้อมๆกันนะคะเมื่อนี้นะคะเขาจะได้เฮเตรียมเฮยกช่องเลยเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก็บ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้เฮงเฮงรวยรวย เตรียมเฮได้เลยนะคะตอนสี่โมงแรงนี่นะคะเฮาสิได้เฮไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ เสียงรถ รถเกตตินอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะกับเสียงกับอันนี้จักหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเกตนะคะเนาะนะคะค่ะ ผู้ใดซื้อตัวใดนะคะ ซื้อตัวใดก็ขอให้โชคให้มานกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะ ขอให้ปังๆเฮงๆกันสุขุสุขคนนะคะ เกตกาซื้อนะคะ ซื้อ ซื้อเลขนะคะ เกตซื้อเลขนะคะ บนนะคะ บนสองสามนะคะ ล่างเก้าศูนย์นะคะ ที่เกตซื้อหนักนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ก็คือสองสามเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ ที่เกตได้ซื้อไว้นะคะ เอาค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไปเพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ